ชัดเจนนะ วาดิม เคลียร์ความสัมพันธ์ซาร่า อ่านแล้วมีอึ้งทั้งโลก ยังคงเป็น ทอล์กออฟเดอะทาวน์ ที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมาก สำหรับกรณีของสาวซาร่าคาซิงกินี กับหนุ่มไมค์พิรัชต์ที่มีเรื่องราวปมดราม่าต่างๆที่ไม่จบง่ายๆค่ะ หลังจากที่มีคลิปเสียงหลุดตอนที่ทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงกันออกมาให้ทุกคนได้ฟังกันแล้วนะคะ หลังจากนั้นเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม ทนายความของไมค์ก็ยื่นเรื่องถอนคำร้องขอสิทธิปกครองบุตรร่วมไปเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นที่หลายคนสนใจ ก็คือเรื่องที่ในโลกทวิตเตอร์ได้มีการเผยแพร่แชทการสนทนา ที่มีการอ้างว่าเป็นแฟนคลับชาวจีน ได้ไดเรกไปคุยกับวาดิม พ่อของลูกคนที่สองของซาร่าค่ะ ซึ่งในแชทนั้นได้มีการพูดคุยถึงเรื่องที่ซาร่าเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์ว่ามีลูกคนที่สองกับวาดิม รวมถึงมีแผนที่จะแต่งงานกันด้วย แต่ทางหนุ่มวาดิมนั้นกลับตอบแฟนคลับชาวจีนเป็นหนังคนละม้วนเลยล่ะค่ะ จนทำให้หลายคนเนี่ยต่างก็ตั้งข้อสงสัยว่าวาดิมกับซาร่ายังคบกันดีอยู่หรือเปล่า และจะมีแผนที่จะแต่งงานกันจริงไหม จนกระทั่งล่าสุด วาดิมได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงความสัมพันธ์ระหว่างตัวเขากับซาร่าผ่าน ไอ จี เป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งแปลได้ประมาณว่า สวัสดีทุกคน ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนผมในสถานการณ์ที่ไม่คาดคิดและวุ่นวายนี้ ผมโพสต์ข้อความนี้เพื่อทำให้บางสิ่งชัดเจนขึ้น และเพื่อต้องการหลีกเลี่ยงความเข้าใจผิด ผมเคยคบกับซาร่าคาซิงกินีเพียง สาม เดือนเท่านั้น ตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันสิบเก้า จนถึงเดือนมกราคม สองพันยี่สิบ ตอนที่ผมทำงานอยู่ที่กรุงเทพ และเคยมีการพูดคุยกันในเรื่องของการแต่งงานจริง แต่ก็เป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น แต่ความสัมพันธ์ของเราสองคนก็ไม่ได้ไปต่อ โดยซาร่าบอกเลิกผมเมื่อเดือนมกราคม หกสาม จากนั้นผมก็เดินทางออกจากกรุงเทพทันที และไม่ได้ติดต่อกันเลย หากยังมีใครที่ใส่ความหรือสร้างข่าวลือกันไปต่างๆนานาอีก ผมคงต้องจัดการขั้นเด็ดขาด ขอบคุณที่อ่านครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย